มีแต่เพียงกันหาคำให้เจ้าอีแม่คิง แม่
เจ้าอย่าไปใจอ่อนกับมันแม่
ข้าขอโทษ ขอโทษครับแม่
ผมยังใจเบิ่งแล้วคือกัน
เจ้าอย่าไปใจอ่อนกับมันแม่เจ้าจับไป
ผมเห็นสภาพอายคง
พระคุณเลของแม่อยากแท้เปรียบปลาน แม่ทุกแม่ทรมาน แม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ จากใครได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง
แม่
ส่วนเถิดวุ่นวาย เนื้อใดๆพระคุณของแม่
ขออภัยก็ให้อภัยอายเราซะแม่
ภาคเพียรเลี้ยงลูกที่ถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอน สู้เย็นร้อน แกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ ยังได้แม่เขาไม่
ผิดพลาดแค่ครั้งเดียวให้อภัยเราซะเนาะแม่เนาะ
ใครเล่าจะแล ดังแม่แก
รับขันดอกไม้น้ำเล่าซะแม่
นั้น คงไม่มี ลูกอยู่ในคันแม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟ้า แม่ทนทุกข์ล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี
ขอขมาแม่เฮาซะ
แม่เรา ผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียวแม่
กูบ่เสียมึงดอก
แฟนเปกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว
แม่
คนเดียวเท่านี้
ให้อภัยอายเราซะ
เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่คงผู้ใด แม่
มาหันง่ายป่านกุมารทอง สมน้ำหนาเนี่ย
ท่านปลือตนเท้า อย่าให้เป็นบาปป่าปังแม่
ให้อภัยเราซะแม่ เนื้อตนซาดเบิ่งสภาพแล้วเราคงสิบ่มีผิดมีภัยดอกแม่
เอาซะแม่
คอยอ่อนเอาอายอีแม่เราก็ลังงอนอยู่
แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทน ทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเรา จะเลี้ยว แม่ผู้เดียว แม่ของผู้ใด แม่
เสียนสิต่ำดากอีแม่ดอก
แม่ ความผิดในเธอนี้คงข้าบ่อาจสิสามารถแก้
บ่แม่นเสียนต่ำเราติ
สิ่งใดๆแม่ ให้แม่อยู่ดีมีแห้ง แม่ อย่าถือโทษโกรธเครื่องลูกเต่าเด้อแม่ คงข้า สิขอไปตามทางของคงข้าแม่
ไอ้
คนบดีจังคงข้า แม่ จะใส่มาอยู่บ้านแก่มบ้านแก่มเมืองเพื่อนตัวแม่ คงข้าไปก่อนนะแม่
ไอ้ของข้าอย่าฝากไปไอ้
ไอ้ของ
น้องละไปน้ำใหม่เข้ามาเร็ว
หลาคงค่าแก้วอีแม่
แหม
ไอ้ของข้า
บักหลาคงค่า สุคือมัวแม่สูแท้สูกะนั่งอยู่ได้เป็นอย่างเดินให้กูเว้ากับลูกกูได้เป็นอย่างสูไปนั่งเบิดดูหาชั่วอย่างสู
เตือนผีแต่แห่
ให้กูเว้ากับลูกกูดู เนาะแม่เนาะ นั่งลงบักอันนี้ก็ได้ ความการุณกุนเกลือเนื้อมันนาได้บ่ ได้บ่ลูก
หาบ่ได้ครับแม่
เมียอีใหญ่ๆอันงามงางมันได้บ่ลูก
บ่ได้ครับแม่
แม่นบ่แม่ ความการุณกุนเกลือเนื้อมันนาได้บ่ ถ้าแบ่งเอ๋ยอยู่ในโลกจอวอนั้นมีแท้แม่ผู้เดียว
แม่และไอ้ ผิดพลาดแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้นะ
แม่บอกเคยคดเลี้ยวเขียวคำกะจำปืนหักปืนเก็บตอกมัดกะบองประจำมือ อาศัยมือทั้งสองข้างทางดันในฟันกล ลูก10 คนเศร้าคนแม่กะทนสุบเลี้ยงเพียงกำได้เกิงกัน แม่กินมือละปั่นจำแก้วห้อยเกลือกันแม่เหลือสุมเฮาอิ่มเต็มแม่เล่มกลาง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
หาหนทางให้เหือนหัวอยากเป็นครูก็ได้ผ่าน คำแม่เงย
ให้ไฟอายแน่สะแม่
ราชการตำรวจกากะพาสู่หมูทหาร มาเข็ดเวียกอยู่บ้านแม่กะอ่านให้ทำนากะตาเวทีตาคานำนมหมอสมเลี้ยง เพียงแต่แห้งแม่ยายเท่าไปเอาเมียผัดลืมแม่
ความผิดชั่วครู่ชั่วคราวจะสื่อดอกแม่
คำแม่เอ๋ยไปมีเมียผัดแห้งแย่มาคือแค่บ่มักมา จนที่เข้าป่าซาสิหาเพิ่งคนใดไผสิเป็นคนแล้วบัดแกมาชะลาแล้ว ลูกเต็มแมวเต็มข้างในวังไปคนละบอน บ่อ่อนซ้อนแม่ผู้เลี้ยงผัดเทียงแยงแบ่งแต่มูล ผู้อยู่พี่อยู่พุ่นในเที่ยวหุ่นแต่แนวเดียวหาผู้มาและเลี้ยวแม่ผู้เดียวบ่มีใจ คุณแม่คอยถนอมเจ้า ลูกเป็นสาวเลี้ยง แม่นี่เลี้ยงเจ้าจนใหญ่ แม่เอ๋ยบาดเธอแม่ผู้เดียว เจ้าสั่งเลี้ยงบ่ได้ ให้สิเป็นผู้คำน้อคำแก้วสิแกน คำแพง เอ้ย คำเอ้ย ขึ้นมาสาลูกลาขึ้นมาอยู่เฮือนเฮา ให้สิว่าเป็นขี้แม่กะว่าทองคำ กลับขึ้นมา
แม่บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองของข้าบอกกับแม่
แม่นไผสิว่าจังใดกะสร้างลูกเอ้ย บักลาก็ยังเป็นลูกแม่อยู่คือเก่า กับเนื้อกับตัว เพิ่นว่าสัวเกตที่ดีเกตหน แต่ขึ้นมาอยู่น้ำลูกน้ำแม่เนาะลูกเนาะ เศร้าซะลูกใจเก่าใจหลังทิมซะ แม่ให้อภัยหมดทุกอย่าง
พ่อแม่เฮ้ยนี่ท่านเฮาจบสิ้นเลย พอสงครามก็ยัง อยู่ โอ้ยฝากคนฟังเบิดหมู่ทั้งญาติพี่น้อง ผู้เคยได้ดอกนางฟัง โอ้ยเดโนมีสติยับยั้ง ฟังเบิงนิทานเฮา อย่าเสียวเป็นเหวไปเฮ็ดตามในยามนี้ ขอขมามารดาเจ้าผู้ฟังลำซ้ำสากร ลำตามตอนโนต่อเรื่อง เด้อสุมเจ้าอย่านายสั่ง ตัวผม นี่ แม่
เอาขันสมมาให้อีแม่ซะอาย
คงข้าบ่มีอหยังดอกแม่นอกจากขันดอกไม้ มาไหวอีแม่คิง แม่
ยกโทษให้อายแล้วซะแม่
อำเอ้ยแม่อโหสิให้เจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกเอ้ยติมใจเก่าใจหลัง แล้วขึ้นมาเลี้ยงแม่เด้อลูกเด้อ
ครับแม่
ไอ้คงค่า ในเมื่อแม่ยาก็เอาหัวสิกรรมให้เจ้าแล้ว ต่อไปเจ้าจะเห็นกับยาอีกนะไอ้เด้ออย่าเห็นกับลูกกับเมียอีก เธอนี่เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ บุญคุณของพ่อของแม่ บทที่เขาจะลึกถึงแล้วอาย อายอย่าเห็นกับเพื่อนอีกเด้ออายนะ
เห็นผิดไป คนเฮา มีสัวก็ต้องมีดีต่อไปนี้ อายสิบ่ เหตุให้ลูกกับเมียกับแม่ผิดหวังอีก
เริ่มต้นชีวิตใหม่อายบดน้องสุขคนกับพร้อมที่เสียอภัยอาย
อาย ท่านยายกโทษให้เจ้าแล้ว อายลงกลมกราบยา ให้พระนโหสิกรรมให้เป็น ที่เจ้าเฮ็ดผิดกับเอิ้นซะอาย
แสดงว่า จัดงานทีเดียวคุ้มตัวนี้ บวชพร้อมกันเราจะเฮ้า
อภัยให้ลูกให้เต้า ให้ลูกเจริญเจริญเด้อลูกเด้อ แม่ขอโทษขอถอนความสาบความแจง ให้หมูเจ้า หายเคราะห์หายเข็น ขึ้นมาอยู่น้ำแม่เด้อลูกเด้อ
พอดีละล่ะแม่ คนลังคนก็บอกเต้ยเต้ยว่าสันอีแม่แล้วนั่งโดนแล้ว
ให้น้ำหมอลำติแม่
ครับอวสานสดเสียงเนาะอีแม่นะครับจบพอดี นิทานนะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับการถ่ายทำเนาะมื่อนี้นะครับ ขอบคุณแฟนเพลงนะครับที่ยังให้กำลังแรงใจทีมงานนะครับ น้องไม้นะครับ ดีใจมากมายนะครับเห็นแฟนเพลงพี่น้อง
เดี๋ยวได้ให้กูถามเนี่ย
อีหยัง
อันสูนางตูดอยู่นี่อันลูกสเต็ปเปิ้ลอันปักดากคือสูคือกูบ่
โมปักยังในมือข่อยบาด
อันนั้นกูนั่งวันนี้ก็ตูดเอาตูดเอาปักเอาปักเอาไว้ล่ะ จนดากกูบ่มีหมองสิปักแล้ว
จังสี่ล่ะคนสีดัง เนี่ยจากหน่อยป้าเดี๋ยวถามจริงๆซื้อมาแต่ร้าน
ว่า
<laughs>
ฮะ
โอ้ย
โอ้หาซื้อยากยากได้เบิดอุดรนี่
หมอข่อยขึ้นพ่อย่ำฝนตกไหมนะคืออีลุงนี่แม่
ครับพี่น้องฝากนิทานเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจกับพี่กับน้องเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าเฝ้า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่